โว้ยดี มันต้องอย่างนี้อ่ะ
แบบตอนวันครูอะปาเจ
อุ้ย
แบบ
เอาล่วงหน้า
กินข้าวเหนียวดีมากเลยมาก
ใจมากขอบใจมาก
ไม่เป็นไรเพื่อน
ขอบใจมาก
ไม่เป็นไรกี้
มันแค่นี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับเรา
เราอาจจะไม่ได้รู้จักเลยว่าก้อยคั่วเนื้อคืออะไรเลย
เหรอวะ
มึงไม่เอาดีกว่า
ขอโทษด้วยค่ะ
มึงไปตามยายมา โอ๊ยกูเหนื่อย เปียโนทิปเหรอ
ก้อยเกี้ยเหรอ
แล้วไม่มีใครเล่นเปียโนแล้วเหรอ เปียโนทิปอ่ะ
เมื่อกี้ยายอ่องเขาเข้าใจว่าฉันเล่นจริงๆด้วยนะ
ฉันยังเข้าใจเลยตอนจังหวะแรกที่เธอเล่น สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เพื่อนให้ออกมาร้องเพลงค่ะ
เพลงอะไรดีคะ
นี่ถ้าเป็นยุคเราอ่ะจะขอก็รีบขอ
แน่หรือ พี่จ๋า บอกว่าจะมาเข้ามัน คืนนี้ ที่วันจันทร์เนาะน้องควันตั้งตารอ หวานหวั่นไหว หัวใจ
เฮ้ยสวยได้แล้วอ่ะ
ร้านดูผิดหมดไปเลยทำไงดีอะ
ไปเดินถ่ายเปิดก่อน
เออ อ๋อนี่ไม่ได้ถ่ายเปิดเหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายเปิด
อ้าว
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปถ่ายเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่ถ้าอย่างนี้แล้วมึงจะต้องไปถ่ายเปิด
นั่นน่ะสิ ไม่ต้องเปิดแล้วแม่ถือว่ามันคือการแสดง
มันคือการถ่ายเปิดแหละจริงๆเนี่ย
มันคือการแสดงเราจะไปถ่ายเปิดกัน
เราเดินเข้ามา แล้วก็จะมาหาเพื่อน
อ๋อลืมว่ายายอ่องเขาอยากให้เราได้มีซีนถูพื้นเธอบอกเขาจะขอให้กั่บ
ใช
เดี๋ยวไปดูเอามาใหม่ถือว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเราจะไปเปิดกันข้างหน้าก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้วีกับพลอยมาหาเพื่อนซึ่งเป็นเจ้าของร้านนี้
ที่เป็น เจ้าของที่นี่คุณป๋อมแป๋มเป็นเจ้าของร้านนี้
ซึ่งก็จะ
ซึ่งภาพในหัวเราน่าจะแบบเขาน่าจะบริหารบัญชีอยู่เนาะ
จริงๆตรงนี้เขาน่าจะนั่งเล่นเปียโนแล้วก็คิดคำนวณต้นทุนกำไร
แล้วก็ ดูบัญชีอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะ
นี่คือคลู
หลักฐานที่หนึ่งถ้าเห็นแปลว่าอยู่แถวนี้ตามรอยไปโทรศัพท์สิลองโทรศัพท์หายายดู
ต้องไลน์ไวไป แป๊บ ฮัลโหลเฮียเหรอจ้า
มึงทำมูดร้านเขาพังไปหมดฉันได้ยินเสียงยายนะคุณนิติ
พอพอปอปอ
คุณนิติ
พอมแพมน่าจะบริหารแล้วก็คิดคำนวณบัญชีอยู่ที่นี่
นี่แหละ
เฮ้ยมาได้ยังไงอ่ะเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
ทำอะไรอยู่หรอ
จริง
ขัดจริง
เปลี่ยนชุดเอาไปเรื่อยๆเหมือนคุณรุจอย่างเงี้ยหรอ
คุณรุตครับ ผมขอจ่ายค่าเช่าห้องหน่อยสิครับ
เออเว้ย
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ
ไอ้อีคุณรุตอย่ามาเนียนได้ไหมไปตามจ่ารุตมาเดี๋ยวนี้เลย
สำหรับประวัติของร้านเนี่ย
แต่เล่ามา
ค่ะ
แนะนำให้ search ใน Google
จะไม่คือจะไม่เล่าแหละ
ก็จะเจอ10 พฤษภา
ซึ่งตอนนี้ก็ One for the Road ก็คือว่าอยู่ใน Netflix แล้ว แล้วก็แบบสมมติดูปุ๊บ แล้วก็รู้สึกว่าอยากทาน drink ในหนังอย่างเงี้ย
เห็นเนาะเห็นแล้วมันก็แบบ
ก็จะมาที่นี่
ก็มาได้เลย
Alice Dance
Alice Dance ของเยพลอยเอามา
แล้วหนูนา Tears
เนี่ยมี 3 ตัวเนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มแฟนเก่า
After the Rain อยากกินอะไรที่มันมีฟองไข่ขาวลอยอยู่ข้างบน
ได้สิถ้างั้นแนะนำเป็นนี้เลย Sour in New York City
หวานหวานเปรี้ยวๆหรอ
ถูกต้องมันจะเป็น bourbon
อืม
ที่เอาแล้วก็จะมีกลิ่นน้ำเชื่อมเป็นแอป green apple
อุ้ย
liqueur แล้วก็มีมะนาวเสร็จแล้วก็เราจะตีฟองไข่ขาว
เออฉันชอบฟองไข่ขาว
ใช่แล้วก็จะ top สุดท้ายด้วยไวน์
เราเอาหนูนาเทียแต่ว่าเราไม่เอาไข่ขาวหรือว่ามะพร้าวอะไรมา
หนูนาเทีย ไม่มีไม่มี
ไม่มีไข่
เออ
ไม่มี
ขาว
กินแบบสดชื่นสดชื่น
หนูนาเทียจะเป็นอันนี้สวยมากกว่าคุณแม่คุณแม่เลือกถูกมันจะเป็น
เอาหนูนาเทีย
กูไม่สวยเหรอ
สไตล์
อ่ะมึงกินมะกอกก่อนเฮ้ยไม่แล้วน้ำเสียงเมื่อกี้
เอาจริงเปล่าอ่ะ
แล้วเนี่ย
อยากอธิบายจริงๆนะ
อยากกินอันเนี้ย โอ้
โอ
แล้วมันก็
้
บอมใส่ลงไปอ่ะ
จะเห็น คิดว่าน่าจะเป็นคานอผงคานอ
อ๋ออ๋อให้มันเค็มๆอูมามิเนาะ
ให้มันนัวนิดนึงใช่
จริงไม่จริงไม่รู้ฉันตื่นเต้นอ่ะ
นี่หนูบา
ว้าว
อุ้ยแต่มันเหมือนเส้นไหมแพรไห่มอ่ะ
ใช
เครื่องดื่มสวยๆสำหรับคนสวย
ทองมันก็จะเต้นระบำลำฟอนอยู่ข้างในดี
มีคนอยู่ข้าง
ๆดีมาก
แต่คุณแม่ลองชิมจิบสิ
จิบ อืม
โว้ยดีมันต้องอย่างนี้อ่ะมันคือดอก
มันต้องอย่างครับคุณค่ะ
ต้มยำ
elder อะไรนั่นป้า flower elder มัน
flower ใช่
Elderflower
จะหอมแล้วก็มันเบาแต่มันสดชื่นแต่
ใช่ เดินสดชื่น
นี่ชอบ
มันด้วยนะแต่มันสดชื่น
นี่ชอบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันน่ารักอะเธอแล้วเขาใส่แก้วแบบนี้
นี่
เหมือนในนี้เหมือนกาแฟอะ
ใช่ใช่
อุ้ยเป็นกลิ่นที่ใช่เลย
เนาะ
คือถ้าในหนังอ่ะมันจะตอนมันไปถึงนิวยอร์กปุ๊บมันมีแต่แก้วกาแฟ
อะ
อ่า
มันก็ได้ทำ drink ใส่แก้วกาแฟนี้
โป๊เลยอ่ะเพราะเราไม่ได้ดู หนังอ่ะ
We are happy to serve you. Thank you.
Thank you so much.
Oh my God, this drink tastes good. Very deep and dark and deep inside my heart, like a blooming flower and a fireplace. What is that?
ถ้าอยากมาเนี่ยร้านเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
5 โมงเย็นเป็นต้นไป
5 โมงเย็นถึง5 ทุ่ม
ซึ่ง
อย่างอันเนี้ยก็คือจะอยู่ซอยสุขุมวิท31 ทางสุขุมวิท31ตรงเข้าไปเหมือนอีกนิดเดียวเลี้ยวซ้ายจะถึงแกรม
31
ก็เจอเลย
มี่ถูกปะ
มาจากที่ไหนอ่ะ
มาจากที่ไหนอ่ะ
มาจาก มันแบบจะต้องพูด
พี่เป็นคนที่ไหนก่อน
แม่เป็นคนตาก
เป็นคนบอก
พ่อเป็นคนซัก ฉันเป็นคนเก็บแต่ไม่ไกลนะ
แฟนๆจะได้มีโอกาสได้ทานค็อกเทลฝีมือคุณยายไหมหรือเวลาคนขาดถึงทำ
Request ได้แต่ไม่ทำ
ต้องจ่ายเงินให้มากพองั้นเหรอ
ทำไม่เป็น
ปกติถ้าลูกค้ามาเราไม่มีอาหารหนัก
ทำไมจ๊ะ แต่เรามี snack เป็นป๊อปคอร์นให้
แล้วมีอะไรให้กิน
เรามี snack
จะมีรสเค็มและรสหวานวันก่อนเนาะบางทีฉันก็จะยืนอยู่ตรงแคชเชียร์อย่างเงี้ยก็จะนั่งมองความเป็นไปของลูกค้าอะไรเงี้ยว่าก็อุ้ยคนนี้เขาเพิ่งจีบกันฉันยืนอยู่ฉันนั่งอยู่หลังเขาอยู่ตรงแคชเชียร์ฉันก็เห็นมีน้องผู้ชายคนหนึ่งมายืนหลบตรงเสาเนี่ย แล้วก็เหมือนมายืนหลบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ทำไมอ่ะ
หลบใครวะ
มองแล้วก็ฟึดฟัดฟึดฟัดแบบ
เขาเป็นไรอ่ะ
เนี่ยฉันยืนอยู่นะฉันก็นั่งคุยกับพี่แคชเชียร์ว่าก็เป็นไรเขาบอก ความของคุณแม่แคชเชียร์เนาะ
คุณแม่ก็ดูมาตลอด
ไม่อยากจะเมาค่ะแต่เห็นมาตั้งแต่ต้น
อะไร
ว่าคือว่ามากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มันมาด้วยกันแล้วปรากฏว่ามานั่งตรงบาร์แล้วพอนั่งสักแป๊บหนึ่งก็มีผู้ชายอีกคนมานั่งนี่แล้ว
ที่ไม่รู้จักกัน
ก็คุยกับน้องผู้หญิงคนนี้แล้วน้องผู้หญิงเนี่ยก็คือคุยกับผู้ชายอีกคนอ่ะแบบอยากออกรถแล้วก็ไม่สนใจผู้ชายที่พามาด้วย
คนนั้นไปเลย โอ
ที่ควงมา
ใช่ไม่นี่ก็เลยแบบยืนมายืนฟึดฟัดอย่างเงี้ย
้
ชาวี
เออเหมือนพี่ชาวหญิงอ่ะแล้วน้องผู้หญิงก็ไม่งอแม่เลย
จริงๆ ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจจนเขาบอกว่าอุ้ยตายแล้วแรงนะคุณแม่เนาะน้องผู้หญิงเนี่ยเขาก็เลิศเนาะแบบไม่ได้ไม่แคร์เลยเนาะมากับคนแล้วคุยกับอีกคนเนาะไม่สนไม่แคร์เลยปรากฏว่าสักแป๊บหนึ่งนักร้องขึ้นเป็นเยเหวยเหวยขึ้นพอขึ้นไปปุ๊บน้องผู้ชายที่กำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยพอเพลงขึ้นปุ๊บเหมือนเพลงแรกจะเป็นเพลงดิสนีย์ยังไงไม่รู้อะเขาก็หันไปดูนักร้องอย่างเงี้ย
เออ เออ
มือ กิริยามือเนาะ
อุ้ย mermaid นี่นะ mermaid
ใช่นั่ง
ประคองสะโพกอะ
ใช่คือตอนแรกหันทางนี้พอนักร้องมาก็บิดตัวแล้วก็
หุย
เกมพลิกฉันก็เลยรู้สึกว่าเยคุณแม่นั้นน่ะดูละครเยอะ
เอออาจจะคิดมากไป
ใช่ปั้นเรื่องแต่สนุกดีฉันชอบนั่งมองคุณโอปออันนี้คือ
หุยอะไรอ่ะ
Long Island Iced Tea จะเป็นแบบเครื่องดื่มที่
ขอบคุณมากค่ะ
สดชื่น
เวลาเห็นในซีรีส์ชอบดื่มอันนี้กัน
โอ้โห กลิ่น
กลิ่นก็ดูไม่น่ามีพิษมีภัยนะแม่เนาะ
ใช่
คุณพี่
<laughs> แล้วก็ต้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
หลบ ให้เกียรติ
ดูไม่
โหกี้มึง
ว้ายอันนี้อร่อยว่ะ
อร่อยไหม
ใส่รูทเบียร์ชอบมาก่
ใช ถูกต้อง
พี่อ้าวคุณพี่หมดแก้วไม่รอน้อง
นี่ ตอนแรกยังเป็นสนมเฉินสนมหวางอยู่เลยนะ
ไอ้อันนี้อร่อย
ขออีกค่ะ ขออีกค่ะพี่
หอยแก้วอะ
Much, much, much later.
อ่ะฉันเอาวันนี้ละกัน
อุ้ย กลิ่นโรสแมรี่
ฮาชิแสนเพจโฟนเหรอคะ
ยายอร่อยอร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานชอบมาก
อร่อยไหม ใช่เห็นไหมให้เธอ
ลงอะไร
อุ้ยอันนี้เหมือนปีโป้เลยอ่ะ
ลองแบบมันเป็น
อ๋อ
มันเป็นเครื่องดื่มสีขาวแต่ฉันให้เธอลองหลับตา
แค่หลับตา
เอาเธอเมาจริงแล้วทุกอย่างเข้าเพลงได้หมด
แค่หลับตาอะไรนะทำอะไรหลับตา
หลับตาแล้วชิมแล้วเธอลองนึกสิว่าในรสที่กินเข้าไปมันเห็นเป็นสีอะไร
ทำไมมีเกมอะไรแบบนี้วะ
ก็สีขาวสิวะ สีอะไรวะก็เห็นอยู่ว่าสีขาว
ฉันไม่
แต่รู้สึกถึงความสดใสนะเนี้ย
รู้สึก ความสดใสสดชื่นอ๋อเหรอผิดหมดเลยอ่ะมันเป็นทุ่งหญ้า
ความใสสี ใช่
ทำไมอ่ะ
ทุ่งหญ้าบาเล่
หญ้าบาเล่
ตีตีคองกันกองสุดโลกร้องทุกครั้งที่กินค็อกเทล
ถ้าอยากได้อะไรจากกี้อ่ะแค่มอมมัน
หรอ
ตอนนั้นเป็นงานแต่งงานเพื่อนซึ่งนิเทศเนี่ยไปแต่งงานกับศิลปกรรม
อืม
ซึ่งนิเทศกับศิลปกรรมมันจะมีความงัดกันบางอย่างทางศิลปกรรมเขาจะส่งนักร้องขึ้นร้องเพลแต่งตัวเต็มๆแล้วร้องเพลงทุกคนบอกอย่าห่วงกูมีกี้
เออเออใช่ เออเออ
แต่งตัวดูธรรมดาแบบเป็นเพื่อนเจ้าสาวธรรมดา
แล้วตอนเพื่อนบอกว่า เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่
นะ ขึ้นไปปุ๊บ
มึง Some people want you but I don't อย่างนี้เลยเว้ย
เออเหรอแล้วสินกันแล้วทั้งนู้นเขาไปไง
มึงไม่ได้
สิกับล็อก
เพื่อนก็เชียร์จังแล้วเอาไงดีเอาไงดี
กี้มึงไป
ถ้าไปกลางๆก็ไม่ได้แพ้เพื่อนทีมแพ้อีก
แม่
เออ
แล้ว
เอาลองดูแล้วกัน
เป็นเพื่อนเจ้าสาวแต่งตัวธรรมดาเรียบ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 
Some people want you but I don't want it all
ดีใจ
กันค่ะชนะสุดท้ายชนะไหมชนะอันนะ
ก็ได้หน้าเพื่อนๆได้หน้ากันเอาเท่านี้
เออ
เพื่อนเพื่อนได้จริงๆอย่างเงี้ย
เออเออ
ขอโทษนะคะ
แล้วกูไม่พูดอะไรมากไม่พูดอะไรมาก
พี่เทค่ะพี่เทจุลาค่ะ
เราไม่ถมชุดไม่ถมชุด
ตอนโถจะมีบาร์คาราโอเกะอยู่อันนึงอะคาราโอเกะไม่วนอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยนี่
เคยไปไหม
ของพี่เหรอ
แขกประจำ
จริงเหรอปาราดิโซ่เธอไปมาเคยไปมา
ฉันไปกับพีทพลกับออฟปองศักดิ์
เอ้ย
นี่นี่แหละ
วนยังไงโต๊ะกูก็ชนะอีร้านเนี้ยฉันไปแล้วไม่มันจะวนแล้วโต๊ะข้างๆก็จะ
เออเออ
battle
เออเออ
ฉันอยู่กับพีทพลกับออฟปองกูส่งออฟปองไปก่อน
อืมอืม เออเออ
ชนะรอบสองเป็นพีทพล
เออ ก็ยังชนะ
รอบสามชีชัย <laughs> สู้กูไปด้วยเสือฮันนี่ เมื่อวานฉันนัดทำวัดเย็นกับเต้ยจริน
เออเออเออ
มันมีท่องที่เป็นท่อนสวดลมมันจะขึ้นไง
สังฆาหิเอ้ย
พาหุงสาสมาพินิมมิตาซาพุทธัน
อ๋ออ๋อ
คุณนันตัง
อืม
แล้วเสียงฉันเหิน เหินปุ๊บอ่ะอีคีกูแย่ ระหว่างที่หัวเราะตัวเองอีเต้ยครีแม่
พี่แม่แต่แรงโอที่จะตอนนั้นเซนมาลัง
อ๋อ กูว่ากูแย่แล้วหันไปเจออีเต้ยขึ้นอยู่
บทสวดอะถ้าเราขึ้นคีย์สูงแล้วเราจะลงไม่ได้แล้วเว้ย
ลงไม่ได้
เราต้องขึ้นให้สุดไปเลยเว้ย
อืม
แล้วอีเต้ยคือขึ้นแล้วเหมือนมันลงไม่ได้ ต้องหันไปไงเต้ย
นี่เคยนำสวดมนต์หน้าเสาธงไงแล้ววันหนึ่งอะขึ้นคีย์ผิดขึ้นคีย์สูง
เออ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  อืมอืม
แบบตอนวันครูอะปาเจ
อุ้ย
แบบ ไงเดียว จาริยา ฮอนตี
มึงขึ้นคีย์ซีลีนทำไมวะ
มันต้องปาเจ
คุณนุชเป็นคำตายด้วยเออใช่
ลาดา ปา เจ ฮอนตี
คุณนุชตลามันสูงนะมันเป็นคำตายจะลองทำสิแล้ว
คุณหนูอ่ะคุณหนูคุณหนู
คน อารา ซานุซา สกา หลบก็ไม่ได้หรอกเราดูแบบให้ตัวจริงอ่ะ
เออใช่ ถ้าเกิดอยู่ดีอยู่ดีกลางท่อนลงมาออกเต็ปล่างเพื่อนจะหัวเราะ
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องขึ้นไปเลย
เพื่อนจะหัวเราะ
คือในสุขุมวิท31เนี่ยก็จะมีร้านนี้ของคุณยายซึ่งเราชื่อว่า
OFTR
ย่อมาจาก
One for the Road
เป็นคำย่อ
ซึ่งอยู่ในซอยสุขุมวิท 31
31 ค่ะถ้าเข้าจากตรงปากซอย31ใช่ไหมฮะเจอสี่แยกแรกอ่ะให้เราเลี้ยวซ้ายแล้วก็หัวโค้งปุ๊บเดี๋ยวก็จะเจอเลย
ค่ะ
เจอเลยซึ่งมีที่จอดไหม
ถึงเลย มีที่จอด
มีแวเล่
มีวาเล่
มีแบบเอาเลิศ
ดูแล
พอออกจากร้านนี้แล้วปกติสมมติว่าเรามา drink กับเพื่อนเนี่ยเราต้องไปกินอะไรกันต่อ
ตรงนี้เหรอ
ใช่
วันนี้ร้านที่เราจะแนะนำ
ถ้ากลางวันจริงๆตรงนี้อาหารมันก็เยอะแยะนะไวคอน
อ่า
ก็จะถ้าชอบอาหารฝรั่ง
ก็ไปตรงนั้น
ใช่แล้วก็จะมีอีจาโอกอยู่ปากซอย
สปาเกตตี้ใดๆอ่าเอา
วีซาอร่อย
แล้วก็มีมาเลยชาชา
อาหารอินเดีย
เออ
อยู่อาหารอินเดียแต่ว่าที่ชอบไปมากหรือถ้า
ที่ถูกจริต
ถึงไม่ไปก็จะสั่งมาอีสานเมืองยศถึงเครื่องอ่ะพูดเลยว่ามันถึงเครื่อง
มันดีจริง
ใช่
ปะ
ส้มตำอ่ะเอาขอเอ้ย
จะไปนั่งฝันกันทำไม
finish ก่อน finish
เอา
อ่ะไ
ขอ
ให้จบ
ป
let me finish this first
อีสานเมืองย
เย
ไ
ศ
้
ป
Nobody knows.
ถ้าเดินจากร้านคุณยายเนี่ย OFT Bar
OFTR ค่ะ
OTR
เฮ้ยอามาหายไปโรถไงเราก็จะสามารถเดินมาถึงอีสานเมือง
อ่าฮะ ตรงนี้ได้เ
ใช่แล้วก็ถ้า
ยศ
ลย
มาตอนกลางคืนน่ะแล้วก็โดยเฉพาะในวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยถ้าเดินมาตรงเนี้ยอยากจะแนะนำให้อ่อยกาดตรงบาร์ลับข้างเซเว่นน่ะ
มีบาร์ตรงนี้
พอมีบาร์ลับเหรอ
เพราะว่ากาดแบบ
กัดดีเหรอ
เออถ้าฟังอยู่อ่ะทุกครั้งที่เดินแล้วมองอ่ะคืออ่อยอยู่นะแบบเดินแล้วก็แบบ
แน่นเหรอ ช่วยใส่ใจด้วยว่าเขาทำอะไรอยู่
ใช่
ไม่ได้อ่อยเข้าร้านเขาต่อยเพื่อให้เขามามีในชีวิต
ให้เขา
ใช่อยาก
เรา
สนใจ
ให้เขามาอยู่ในชีวิตของเรา
อ่ะต่อไปนี้คุณกาดต้องสนใจผู้ชายคนนี้หน่อย
บอกหน่อยสินี่
นะเธอแต่เราเลือกร้านนี้จ้ะ
นี่ค่ะ อีสานเมืองยศค่ะ มากันที่คอหมูย่างแล้วค่ะ
คอหมูย่างเขาดูย่างมาด้วยแบบความร้อนที่ถูกต้อง
ไม่รอใครเลย เป็นแบบสีชมพูหมูเบฟนะ
นี่เราเลือกชิ้นที่มีมันต่อนด้วย
โอ้ยายเป็นคนชอบกินหมูชิ้นมันๆเนาะคอหมูย่างปังๆเฮ้ยยายไม่รอใครเลย
ชอบกินมัน นี่กินแล้วเหรอ ทุกคนเขารอกันอยู่
อ้าวเหรอ
เฮ้ยมึง
น้ำจิ้มดีมาก
อืม
ยัดตะไคร้ด้วยอ่ะ
คอหมูคุณนุ่ม
มีเครื่องมาก
ฉันรักแจ่วฉันรักแจ่วมากขออีกสองชุดเลย
อยากขึ้นบูมให้อีสานเมืองยศเลยมึง
ล่ะ
อีสาน
เมืองยศ
เมืองยศ เดี๋ยวชีวิต
หน้าสด
ผู้พิชิตอีสานเมืองยศปึ้ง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 
พายุพระอาทิตย์ติด
เด็กเด็ก
ปึ้ง
อ่ะ
ไปบูมในครัวกัน
อีนี่ดีมากเลย
อะไรโอ้แจ่วนี้ดีมาก
ดีมากนี่ว่าจะไม่กินแล้วมันกี้อิ่ม
แจ่วดีมาก
อิ่มเครื่องดื่มมากๆเลย
ควันออกมาเต็มเลย
มาอู่อ่ะแม่
ควันเหมือนสลิธีนะมึง ควันแฮร์รี่พอตเตอร์อะมึงเหมือนหม้อยา
เหมือนหม้อเหรอหม้อปรุง
นี่
ปลาดุกแจ่วที่มากับปลาดุกมันจะหวานแล้วก็ไม่เผ็ดโอ้ไม่โอ้ยปากเป็ดทอดมาแล้ว
หมักเป็ด
ตับเป็ดวิ่ง
ปากเป็ดแล้วนะฉันไปปากเป็ดทอดแล้วนะพอแก่มาจะรู้สึกว่าการกินกับเพื่อนคือการกินที่เราชอบกิน
ตับเป็ด
อืม
ไม่ต้องร้านหรูเลยเว้ยเอาที่แบบเราชอบ
ตรงเนี้ยที่มันเป็นขุยๆจะเคยแซะซุยไงบ้าง
แซะแซะแซะมัน
เหรอเข้าใจ
เธอทำใช่ไหม
กรอบๆท้อง
ไม่ดีใจจังเลยอ่ะ
มันกรอบ
อืม
มันเหมือนเป็นหนังปากมันอะ
ตรงไหนวะตรงไหนอ่ะ
อืมอืม
พูดแล้วไม่อยากกินเลยอะ
ไม่ตรงเนี้ยตรงที่มันแบบ
เป็นหนังปากมันอะ
อืม
อันนี้คือตำไหลบัว
อร่อยมาก
กลิ่นเขาคือที่สุด ถ้าทุกคนได้อยู่ตรงนี้จะรู้เลยว่ากลิ่นเขาดีมากนัวมาก
เผ็ดมากนะอันนี้เผ็ดมากนะ
ฉันกินลาปลาร้าดีมาก
ตัวจริงคือใส่เม็ดกระถินคือแบบใช่เลยใช่เลย
ของแท้ ใช่
อายามชวนกันเชียร์ค่ะไม่อบไปก่อนแล้ว
Cheers Cheers ค่ะ
ฉันไปปากเป็ดแล้วอ่ะ
ขึ้นหัวเลย
ปลาร้าดีมาก
ดีมาก
อีสานเมืองยศปลาร้าคือ10 เต็ม 10
ขอร้องไห้ได้ป่ะมันเผ็ดมากเลยอ่ะ
ถูกต้อง
คือในฐานะที่เป็นคนกินต้มเปิดแกงเปิดหรือว่าแกงหน่อไม้เนี่ยนะคะถ้าร้านที่ไม่อร่อยอ่ะปลาร้าจะเหม็น
โอ้ตายแล้ว
อันนี้
ใช่
หรือว่าข้นเกินไปอันเนี้ยกินแล้วคล่องคอเค็มกำลังดีเผ็ดกำลังดีแล้วก็หน่อไม้หวานกรอบ
แล้วก็ แล้ว หน่อไม้สดเป็นปกติอันเนี้ยมันจะใช้หน่อไม้ดองแต่เนี้ยเขาใช้หน่อไม้สด
ทำไมกินกันได้มันไม่ไหวอะมันเผ็ด
อร่อยจะร้องไห้แล้วนะ
อุ้ย
อร่อยเนอะ
นี่เป็น
วิลาบคั่วเนื้อ
นี่
ก้อยคั่ว
เอออันนี้
อันนี้ที่ดิฉันเล็กคอม
เนื้อ
มันดิบไหมอ่ะ
ไม่ดิบไม่ดิบไม่ดิบอันนี้สุกแล้วไม่ดิบ
ปกติก้อยจะดี
สบายใจ
ถูกต้องมันจะเป็นลาบใส่เลือดแล้วไปเผา
แม่พออันนี้ก็ได้
อุ้ย อุ้ย
อะไรทำไมลองกรี๊ดเพราะยายแป๋มอยากกรี๊ดอยากกินมาหลายวันล่วงหน้า
อร่อยมากเลยกินข้าวเหนียวดีมากเลยมาก
ใจมากขอบใจมาก
ไม่เป็นไรเพื่อน
ขอบใจมาก
เรื่องทำนี้
มันเป็นยังไงอธิบายรสชาติ
อร่อยมากนี่คืออย่างที่ใจคิดเลยเว้ย
น้อง
อ๋อเหรอ
ในฝันเลยเว้ย
มันจะเป็นเลือดสุกอะเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกไหม
อุ้ยอร่อยมากขอบใจ
รอโอ้ตายแล้ว
ดีไม่เป็นไรเลยเพื่อนเรื่องเท่านี้
ขอบใจจริงๆ
ไอ้วะแค่สั่งก้อยคั่วเนื้อแล้วซื้ออะไรกันขนาดนี้วะ
ไม่เป็นไรกี้ เรา
มันแค่นี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับเรา
เราอาจจะไม่ได้รู้จักเลยว่าก้อยคั่วเนื้อคืออะไรเว้ย
เหรอวะ
มึงไม่เอาดีกว่ามึงลองกูลองไปด้วยเนี่ย
จากนี้ไปกูแบบกูไม่มีกูเห็นก้อยคั่วเนื้อกูจะไม่ลืมหน้ามึงเลยเว้ย
มึงจะเห็นก้อยคั่วเนื้อกี่ครั้งในชีวิต ฮะมันยังไงอ่ะมันเหมือนลาบหมูลาบเนื้อหรอ
อร่อย มันเหมือนลาบเนื้อแบบเนื้อมันจะไม่สุกมากมันจะแบบ
มันต้องดีมากแน่เลยอ่ะ
นิ่มๆอ่ะมันดีมาก
มึงจะเสกคาถาอะไรมึงจะเสกคาถาอะไร
มาดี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 แต่ลาบป่าเออลาบป่าเนาะลาบป่าเนาะ
ตัวเหรอตัวหีเย่อะปฏิลาปลาดุกยายรอกี้ก่อนไปค่ะลาบปลาดุกค่ะ
ช่วย มาชิมมาชิมหนึ่งสอง
นะนะนะ
ตายเลย
กลัวกลัว กลัวเหมือนจิโกะเหมือนจิโกะวาวๆอ่ะกลัว
สอนอทองหล่อใกล้มาก เหมือนแบบพอเริ่มสั่งมาแล้วเพิ่งตระหนักได้ว่ามาใครวะ
นะ
กลัว
ถ้าเคย
อุ้ย
เชี่ย ไส้ย่างค่ะ
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำนี่ไหมฉ่ำฉ่ำสมิลารุนแบะ
โอ้โห ไม่เหนียวสักนิด
หอมเตาย่าง
วันนี้มันดีทุกอย่างไม่เคยเจอไส้ย่าง
อันนี้มันดีมากเลยอ่ะ
ที่ดี
อย่าง
อย่างเธอ
นี้
ไม่กินไอศแตมเหมือนกัน ร้านนี้อร่อยสุดๆแต่ว่าเราอิ่มมากๆไปเลยค่ะ
ใครกินอะไรอ่ะ
ยายเอลตัวไปแปะ
โตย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  เอาแต่
กี้แปะที่ยายหน่อยเพราะเมื่อกี้เราลืมแปะร้านยาย
เออ
อ๋อจี้เก๋ๆ
เหมือนจตุคามมาก่อนไงเล่นเกมไหมแม่เพลงนี้คือเพลงอะไรเดี๋ยวฉันจะพูด5พยางค์แรกของเนื้อเพลง
การันตีอร่อย วันที่ฉัน
ได้
เพลงที่หนึ่งก็ไม่รู้ว่าคิด
ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไร
ขอชื่อเพลงค่ะ
ผิดไปแล้ว
1คะแนนค่ะคุณผู้ชม
หาคิดได้อะ
มึงไม่ต่อยอดเองจะมาโทษไม่ได้มึงต้องต่อยอดความสำเร็จของตัวเอง
ใช่ ใช่ ก็ไม่ยากดูอา
ก็ไม่ยากพรุ่งนี้จะไปกับเธอ
1คะแนนค่ะ
คุณโบเซนิตาค่ะคุณปุ๊กกี้ได้ไปอีก1คะแนนค่ะ
เพลงต่อไปนะคะชอบเธอหรือเปล่าเอา
เหลวไหลจริงๆไม่ใช่
ผิดค่ะ
อะไรวะ
คุณปณิปราจะสู้ไหมคะ
คุณเบสไม่ recall ไม่ remind เลยค่ะ
ค่ะ เฉลยก็คือเพลงวัดรอบเอวค่ะ
ต้องถึง
แอนเดรียสวอลเล่อะค่ะ
แอนเดียเหรอ
เพลงต่อไปอันนี้เพลงอะไรรถยนต์ต้องใช้น้ำ
รถยนต์ต้องใช้น้ำรถยนต์ต้องใช้น้ำมันสลากยังมีกินแบ่ง
รถ
พี่ติ๊กมาเหรอ
แต่หากจะแบ่งใจเนี้ยไม่มีทาง
ฉันจะเปิดเฉลยนะคะแขกยังไม่เยอะน่าจะเปิดได้
อ่ะเฉลยมา
ให้คุณเรา
เออถูกต้องนะต้องอย่างไร รถยนต์ต้องใช้น้ำมัน รักกันต้องเติมต้องใส่
เฮ้ย
ขึ้นเหนือหัวใจ
ปวีนา
ก็เหมือนกัน
ชาลิฟสกุลใช่ปะ
ถูกต้อง
เก่ามาก
มันต้องเหมือนรถยนต์
ทำไมเขาแต่งอย่างนี้นะ
ถ้าน้ำใจขัดสนก็จอดอยู่ตรงนั้น
พี่เจี๊ยบปวีนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงตัวเองมันขนาดเนี้ย
ขอโทษด้วยค่ะ
มึง ไปตามยายมา ยาย
จะขึ้นรถยนต์ไปไหน
เพลงมันสนุกมาก
เพลงมันสนุกมาก
ฮะ
ตอนขึ้นจังหวะขึ้นมันคือบีททำให้แบบ
เนื้อ
energy เรามา
ตืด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 
หน้ามันต้องอย่างนี้นะนึกออกนึกเวลาตอนออกแล้วดนตรีอ่ะ
มันให้เกินเบอร์ หน้าคือมันแบบ performance เราคือเราที่สุดอย่างเงี้ย
ใช่
บางคนมันเต้นขึ้นมาแค่แบบ
ไม่ได้
โอ๊ยกูเหนื่อย
มันจะทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเราอ่ะมันจะอยากจอยมันจะอารมณ์ขึ้นเท่ากันเว้ย
เออมันจะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนางแมวป่าด้วย แล้วก็เดี๋ยวปลายปีน่าจะมีโปรเจกต์ co กับทางคุณยายนะคะ
ใช่ นะอยากทำมาก
ใช่
ขอลาไปด้วยเพลงของคุณเจี๊ยบปวีณาชารีฟสกุล พี่เจี๊ยบก็อาจจะลืมไปแล้วตัวเองได้มีบทเพลงนี้ เพื่อ Energy โลกดนตรี
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนั้นน่ะกระเทยมาตอนแรกบอกมาสามแล้วก็เลยว่าจะทำอาหารเป็น full course ให้อ่ะ
อืม
แล้วก็ความกระเทยนะ ก็ มาอีกคนได้ไหมอันนี้อีกคนได้มาสุดท้าย8คนกูยืนทำกับข้าวอ่ะจนวันรุ่งขึ้นอ่ะคุณต้องไปกายภาพบำบัดครับเพราะว่า มันยืนที่น้ำหนักหันอย่างเงี้ย8 ชั่วโมงอีดอก กระดูกสะโพกกระดูกเชิงกรานกูไม่ได้นั่นเลยค่ะเวลาขี้ต้องแบบแง้มตูดข้างหนึ่งเลยเพราะว่าไม่
กูขอ เฮ้ยยายอร่อย เฮ้ยอร่อยมากเลยว่ะ เฮ้ยยายอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยไหม